เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนนะทาง RoV เนี่ยก็ได้โพสต์นะครับใน Facebook ว่าซีซั่นหน้าเนี่ยจะเพิ่ม rank ใหม่เข้ามานะครับแน่นอนนะฮะก็จะมีการปรับเปลี่ยนชื่อ rank ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า rank ใหม่เนี่ยชื่ออะไรแล้วก็ต้องกี่ดาวนะครับไปดูกันเลยคุณผู้ชม rank แรกนะครับก็จะเป็น rank Conqueror นะครับก็จะมีระดับดาวอยู่ที่ศูนย์ถึงเก้าดาวนะครับก็จะเรียกกันว่า rank Con นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่า Con ต้นนะครับนะศูนย์ถึงเก้าดาวนะครับแล้วต่อกันที่ตัวของ Overlord Conqueror สี่นะครับก็จะเป็น สิบถึงสิบเก้า ดาวนะครับตัว rank นี้ก็ถือว่าระดับสูงขึ้นมานิดนึง ก็จะเป็น rank ที่สี่นะครับคุณผู้ชมนะโอเคนะเป็น Con ที่สี่นะครับเป็น Overlord Conqueror สี่นั่นเองนะฮะสิบถึงเก้าอ่าสิบถึงสิบเก้าดาวนะครับแล้วมาต่อกันที่ rank ที่สามแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ Overlord Conqueror สามนะครับก็จะเป็นดาวประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ดาวนะก็จะอยู่ใน Overlord Conqueror สามนั่นเองนะคุณผู้ชมครับแล้วต่อกันที่ rank ต่อมานะจะเป็น rank ที่อยู่ในระดับ สามสิบถึงสามสิบเก้า ดาวนะครับจะเป็น Overlord Conqueror สอง นั่นเองนะครับผมอ่าก็จะมีระดับ rank ที่มันเปลี่ยนไปนะครับปกติก็จะเป็นแบบอ่า Con สามสิบ ดาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เราเรียกกันนี่ก็จะเป็นแบบว่า Overlord Con แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วต่อกันที่ สี่สิบ นะฮะคุณผู้ชมนะ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ดาวนะครับก็จะมีชื่อว่า Overlord Conqueror หนึ่งนะครับผมก็จะเป็น สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ดาวนะครับถ้าเกิดว่าชื่อตรงนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับที่ผมพูดนะครับไม่เป็นไรนะเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับแล้วต่อกันเลยนะก็จะเป็น rank ที่มีดาวอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ดาวนะครับจะมีชื่อว่า Supreme Conqueror นะก็คือ ห้าสิบ ดาวขึ้นไปถึง เจ็ดสิบห้า ดาวเนี่ยจะเป็น rank Su นั่นเองนะครับที่เรารู้จักกันก็จะเป็น rank Su นะฮะ แล้วต่อกันเลยนะครับก็จะเป็น เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบเก้า ดาวนะครับก็จะมีชื่อว่า Supreme Conqueror เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะแบ่งกันนะฮะจะอยู่คนละอันกันนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นชื่อตามนี้เลยนะครับ Immortal Conqueror นะฮะหนึ่งร้อยดาวบวกนะครับจะเป็น rank นี้นะฮะแล้ว rank สุดท้ายนะครับก็จะเป็น rank Glorious แล้วนะครับ Glorious เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ เขาเรียกว่ายังไงนะพอมันร้อยดาวใช่ป่ะทีเนี้ยมันสูงละนะครับก็จะเป็นห้าสิบอันดับแรกอะนะห้าสิบอันดับแรกนะครับจะเป็น Glorious นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะเป็น rank Glorious นะครับผมซึ่งก็เป็น rank ที่สูงที่สุดนะครับแต่ทีนี้ฮะในนี้จะมีระบบต่อขึ้นมาอีกนะครับ เห็นปะมันจะมี เนี่ยเห็นว่าอันนี้คือยังไม่อัปเดตนะครับ มีไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยยังไม่อัปเดตนะครับ อ่าส่วนสัญลักษณ์นะครับก็จะเป็นตามนี้นะ คุณผู้ชมอ่าสูงสุดก็คือจะเป็น rank Glorious นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะห้าสิบอันดับแรกนะครับผมง่ายๆเลยนะฮะก็ต้องไปแข่งกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับเวลาที่เราคุยกันนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมแหละนะฮะเวลามีคนถามเนี่ยเฮ้ยเพื่อนถามเรานะกี่ดาวแล้วตอนนี้นะเราก็เลยบอกว่าโอ้สิบดาว นะครับกี่ดาวแล้วสามสิบดาวอยู่นะฮะคิดว่าไอ้คำที่เขาให้มาใหม่เนี่ยนะครับก็น่าจะใช้เวลาแหละกว่าคนเขาจะเริ่มเรียกกันนะครับอยู่ rank ไล Overlord Con เออนะครับมันก็จะดูดีขึ้นมานะฮะแต่เอาง่ายๆนะเอาจริงนะผมว่าก็ยังคงเหมือนเดิมแหละกี่ดาวละนะคอนสามสิบดาวนะคอนสี่สิบดาวนะครับ rank อะไรละ rank ซูเออง่ายๆนะครับกี่ดาวแล้วร้อยดาวนะครับไม่เรียก Immortal นะ <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะครับผม rank กอ rank กอแล้วเอออันนี้เท่หน่อยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตตัว rank ใหม่นะซึ่งก็ถือว่าดีแหละนะครับอย่างน้อยก็ยังมีการอัปเดตเข้ามานะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยนะฮะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับทีนี้เพื่อนๆถามว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราเนี่ยเติมไปกี่บาทนะครับอ่าในระบบ วี ไอ พี ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับที่แบบว่าอ่าเติมเท่านี้อยู่ วี ไอ พี นี้นะครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเนี่ยเติมไปเท่าไหร่นะฮะตรงนี้เขาจะมีอันดับอยู่นะครับเมื่อวานผมไม่ได้กดให้ดูต้องขออภัยด้วยนะครับไปดูกันที่ตารางอันดับนะครับคุณผู้ชมตรงนี้จะมีการบอกนะว่าคะแนน วี ไอ พี ของเราอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ายอดตรงนี้นะครับใช่ยอดที่เติมเงินหรือเปล่าแต่ว่าจะมีการบอกอันดับด้วยนะครับว่าคนนี้เติมเกมไปเยอะแค่ไหนนะใครที่อยู่อันดับสูงๆนะครับก็จะมีคะแนน วี ไอ พี ที่มันสูงกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับใครที่ไปบอกอ่ากับคุณภรรยาเอาไว้นะครับหรือบอกกับที่บ้านเอาไว้นะครับว่าโหยอันนี้ skin ฟรีนะครับเราไม่ได้เติมเกมเลยสักบาทเดียวนะฮะ จี เอ็ม เขาแจกมาให้เนี่ยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเล่นเกมด้วยกันก็เตรียมตัวดนตรีได้เลยนะเพราะว่าตรงนี้ก็จะบอกได้นะครับว่าคุณเนี่ยเติมไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะเตรียมตัวโดนเชือดเลย นะครับเนี่ยก็จะมีเห็นไหมอันดับนะครับโอ้ยเติมเกมไปกี่บาทว่าคนนี้นะครับทำไมมันมี วี ไอ พี ขึ้นมาวะตาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สามารถที่จะไม่ต้องใส่ตาก็ได้นะเพราะว่าตาเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราอาจจะใส่หรือเปล่านะครับตัวตานะคุณผู้ชมอ่าให้ดูเครื่องประดับนะครับนี่ตานะอยู่ที่เราจะใส่หรือเปล่า นะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้ในสำหรับตัวของตารางอันดับของตัว วี ไอ พี การที่เราเติมเงินไปนะครับมันก็จะขึ้นทั้งหมดเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะ